เรื่องภิกษุผู้เคยเป็นนักฟ้อนรูปที่สอง พระศาสดาเมื่อประทับอยู่ในพระเวฬุวัน ทรงปรารภภิกษุผู้เคยเป็นนักฟ้อนเหมือนกันรูปหนึ่ง ตรัสพระธรรมเทศนานี้ว่า หิตวาระตินจะ เป็นต้น เรื่องเป็นเช่นเดียวกับเรื่องก่อนนั่นแล แต่ในเรื่องนี้พระศาสดาตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย บุตรของเราละความยินดีและความไม่ยินดีได้แล้วดำรงอยู่ ดังนี้แล้ว ตรัสพระคาถานี้ว่า เราเรียกบุคคลนั้นซึ่งละความยินดีและความไม่ยินดีได้แล้ว ผู้เย็นไม่มีอุปธิ ครอบงำโลกทั้งปวง ผู้แกล้วกล้าว่าเป็นพราหมณ์ บรรดาบทเหล่านั้นบทว่าระติงได้แก่ความยินดีในกามคุณห้า บทว่าอระติงได้แก่ผู้ระอาในการอยู่ป่า บทว่าสีติภูตังได้แก่ผู้ดับแล้ว บทว่านิรูปทิงได้แก่ผู้ไม่มีอุปกิเลส บทว่าวีรัง ความว่าเราเรียกบุคคลผู้ครอบงำขันธโลกทั้งหมดได้แล้วดำรงอยู่ ผู้มีความแกล้วกล้านั้น คือเห็นปานนั้นว่าเป็นพราหมณ์ ในการจบเทศนาชนเป็นอันมากบรรลุอริยผลทั้งหลาย มีโสดาปัตติผลเป็นต้นดังนี้แล เรื่องภิกษุผู้เคยเป็นนักฟ้อนรูปที่สองจบ